อ่า
แหม
เริ่มใหม่เริ่มใหม่อ่ะ
เมื่อคืน เมื่อคืนนี้นั่งมาในรถพอดีแบตมันน้อยก็เลยชาร์จเอ๊ะชาร์จในรถบัสนั่นน่ะ แอร์มันเย็นนะ
ค่ะ
เดี๋ยวเดียวนะ
เดี๋ยวนี้รถบัสเขามีปลั๊กให้เสียบเนาะดีจังเลย
นะ
เคยนั่งอยู่ครั้งหนึ่งไปมาจากไหนต่างจังหวัดอ่ะโอ้ดีจังเลยที่นั่งก็สบายแล้วก็ที่มี
รถบขสก็มีส่วนลดให้ด้วย
ค่ะ มีที่เสียบชาร์จให้
ตอนนี้เท่าไหร่ละอายุเท่าไหร่ นี่ อ๋อ
66เกิดปี2500พอดีอะค่ะ
ก็
อืม
ก็ถ้าไล่ปีมาเรื่อยๆเรื่อย
น้องสาวคนเล็ก
เน็ตลง
ๆอ๋อ
2,500
ค่ะ
งั้นก็เวลาขึ้นรถ29อะนะบขสลดไป100 กว่าบาท
บขสได้ส่วนลดค่ะ400
101
400 กว่า
461เหลือ330
เห
เนี่ย
ลดไป
รอ
สองคนก็คนนี้85นี้75
200
อ๋อโอ้75คุณพี่ทำไมยังสาวอยู่ล่ะ75จริงเหรอ
จริงค่ะปีชวด
ห้า
อ๋อ
อ่อนกับเก้าอ่อนกับ 9 ปี
2491
เคยเป็นนางงามมาก่อนแน่เลย
ไม่ค่ะ <chuckles> ที่บ้านเป็นคนจีน
ทำไมผิวพรรณ ผิวพรรณดีดี อ๋อมีเชื้อจีน
<chuckles> ที่บ้านเป็นคนจีนเขาไม่ให้อะคือแบบว่า
ลูกต่างดาว
มีลูกสาวเยอะอะ
อืม
แล้วคนที่นั่งในรถน่ะเป็นพี่สาวคนโตปีเดียวกัน
อ๋ออ๋อดูแลเขาอยู่เหรอคะ
ใช่ค่ะเพราะก็มีลูกชายนี่แบบเรามานี่เราต้องมาอาศัยลูกชายเขาพามา
อ๋อเลยเอาคุณแม่เข้ามาด้วย
ไม่งั้น โอ้แท็กซี่พามาก็หาแย่เลย
ค่ะค่ะ
ก็บอกเนี่ยเห็นตั้งนานแล้วเนี่ยกางร่มอย่างเงี้ยแต่ไม่ได้คิดว่าจะเป็นป้านาถตรงนี้
อ๋อ
<chuckles> มองแต่เลข13
<chuckles>
14นั่นเอ๊ะเมื่อไหร่จะมาสักที
ค่ะ นี่แหละที่พยายามย้ำเน้นย้ำเพื่อที่จะให้ชัดเจนนะเนาะเพราะเรามันเป็นร้านเร่เราไม่ได้ร้านประจำใช่ไหมคะ
อืม
ก็พยายามเน้นย้ำให้ชัดเจนเนี่ยพยายามเนี่ยโพสต์เสาไฟนี่นะอยู่ตรงเสานี่นะเสาที่
ก็บอกเขาบอกเขา13 14
ไม่ต้องบอกอีกนิดว่าริมฟุตบาท
ริมถนนใหญ่เลย
<laughs> เนี่ย
เอ
<chuckles>
อริมฟุตบาทเราก็คิดว่าเนี่ยเขาคือเขาอ่านคนเดียวอ่ะเขาก็บอกอยู่ว่าเลขอยู่ตรงเนี้ย
แล้ว ค่ะ แล้วก็จะบอกว่าเป็นคลองถมนะเป็นตลาดนัดนะ
13 14
อันนี้ห้า
มาเฉพาะวันอังคารกับวันพฤหัสนะ
เออ
ฝนตกก็ไม่เจอนะฝนตกก็
วันนี้
ก็ยังนึกเลยว่า
เก็บกลับ
ถ้าคิวยาวๆนับเยอะๆเราอาจจะกลับไม่ทัน ก็จะนอนต่อที่บ้านพี่สาวที่สนามบินน้ำตรง
ก็
ค่ะ
กองสลากอะฮะ
ค่ะ
เป็น 205
ก็ต้องมาอีกทีวันพฤหัสก็คงต้องค้างยาวเลย <chuckles>
<chuckles>
นอนนะเดี๋ยวไม่กลับ
จะไม่ให้เสียเวลาหรอกค่ะจะพยายามนี่แหละจะพยายามแบบให้เร็วๆให้แต่ก็ให้เร็วก็ในความเร็วก็ต้องรอบคอบอะเนาะเดี๋ยวจะผิดพลาดกัน
อืม ค่ะ ดีแล้วค่ะคือแบบว่านะเรามาอย่างเงี้ยก็เออตรงไปตรงมาเราไม่ว่ากัน
เอ๊ะอันนี้ ไ
5 บาทที่ระลึกค่ะ
อ้พุทธอะ
คุดเขียนไปเลยครับ
ธนาคาร
ครูจดไปแล้วค่ะ
ไม่
คุดกับเอเปก
จบเออไม่ใช่ไม่ใช่5 บาทครูจบไปแล้วค่ะ
จุดไปแล้วนี่บวกห้า
10 บาท 10 บาทคุด
10 บาทคุดอยู่นี่ครับ
แยกแล้วแยกแล้วค่ะ
คุดกับเอเปก
คือ คนอื่นไปขอซื้อเนี่ยเขาให้130
อ๋อแต่อย่างอื่นเขาไม่เอาเออ
ทีนี้เราไม่ขายเพราะมันมีเหรียญเดียว
อ๋อค่ะ
มันมีคุดกับเอเปกเนี่ยให้เหรียญละ100เนี่ย100
อืม
ค่ะ
คูณ2เนี่ย
เอา
อืม
ยังไงก็ตาม
มันมีอย่างละ
<laughs>
ครับผม
อืม
ตามราคาตามที่บอกไว้ในคลิปเลย
หมดยัง
หมดเมียนี่ไงนะยังไม่ได้ดูเลย
อันนี้ก็มีออก
เนี่ยหมดทั้งหมดเนี่ยลูกดูหมดเลย
มาจากไหนออกมาจากไหน
ออกมาจากไหน
อ๋อ มาจากเหรียญนี่ไงหยดไปแล้ว
1 บาทที่ระลึกค่ะ
เอาไว้นี่แหละ อันนี้10 บาทเรือ
ไม่เอาใช่ไหมเหลือ
อ่ะเอาค่ะเดี๋ยวเขาแจงค่ะเขากำลังแจงนะคะเดี๋ยวปล่อยเขาแจงก่อน
อันนี้ก็ยังไม่ลงบัญชี
ยังค่ะยัง
ยัง พวกนี้ยัง
ขอแจงก่อนเดี๋ยวให้เขาแจงก่อนนะ ให้เขาดู
อันนี้ 300ใช่ไหม
เหรียญนี้เหรียญเดียว300
ไม่ใช่800เหรอ ที่อ
<laughs> 800 800เดี๋ยวจะขายให้
อก
<laughs> ขายยังได้ไม่ถึงเลยถ้าใหม่ๆ
ขายได้ 400อะครับ
ใหม่
ใหม่ๆได้500
ใหม่ๆได้500
นี่ยังไม่เคยใช้อะไรเลยนะ
มันเก่าค่ะ
รับเงินเดือนทั้งสมัย
เอาเหรอ
เงินเดือน450 บาท
รับราชการกรมที่ดิน
เก็บไว้ก่อนก็ได้ครับ
อ๋อค่ะเก็บไว้ก่อนค่ะเก็บไว้ก่อน
เก็บไว้ก่อนได้
ถ้าเสียดายก็เก็บไว้ก่อนค่ะราคาเราซื้อเพราะว่าซื้อที่ราคาที่เราไปขายต่อได้
อันนี้มันเหรียญ20นะเนี่ย
เอาอย่าง 20เลย
แต่ไม่มีราคา
อ๋อเอาเหรอ
แล้วให้เท่าไหร่ล่ะ
ก็ให้เท่าหน้าเหรียญ
ให้เท่าหน้าเหรียญ 100
หรือจะเก็บไปก่อนไหม
อืม
เก็บก่อนก็ได้
ไม่จะเอาไว้ไหม เนาะ100เหรอ
ครับ
อ่า
3 เหรียญเอ้ย5 เหรียญ
5 เหรียญ
5 เหรียญ100
ครับ
ค่ะ
อ้าว
ก็เหรียญละ20ไง
อ๋อ
จะเก็บก่อนไหมถึงถามไงเพราะว่า
อืม
มันไม่มีราคากรมมันมีให้แลกอยู่
กรมเขายังแลกให้แลกอยู่ กรมเขาให้แลกเท่าหน้าเหรียญเพราะเราถ้าเราต้องการก็เราไปแลกงานกรมได้อยู่
โอ้
ค่ะมันยังไม่เป็นบวก
อืม เอาเก็บก็เก็บ
นี้
คือ
เราได้ถึง2:30นะ
อันนี้เหรียญละ 30 บาท
อ่ะจบแล้วจบแล้วอ่ะนะเร็วเข้า
จะรับ เคิร์ดต้องรับเคิร์ด
เอาจ้าจ้าจ้าจะไปรับหลานอันนี้ว่าไงนะ
ค่ะค่ะ อ่ะนะ
เหรียญละ30
อ่ะ โอเค
ครับ
อันนี้มันกี่โมงอะเนี่ย
2:13แล้ว
อ่ะแป๊บหนึ่งค่ะแป๊บหนึ่ง
30คูณ4นะครับ อันนี้เหรียญละ8 บาท อันนี้เหรียญละ10 บาท ได้ไหม ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะ
ไม่รู้ว่าไงอ่ะ เอาไป
มาแล้ว แล้วนี่เวลาจะมาอีก ก็เดี๋ยวก็ส่งเอาแอดเอสให้ด้วย ที่รถ แล้วไอ้นี่ไม่ได้เอา
ไม่เป็นไรเดี๋ยวถ่ายรูปไปเลย
3 14
จะได้เร็ว
เพราะว่า
เพราะถ้าจดจะช้า
8
ส่งไปรษณีย์
9
ไม่ส่งมาที่นี่เรื่อง
22 23 24
ไปรษณีย์ส่งไปที่บ้าน
เพราะถ้าจดแล้วเดี๋ยวจะช้าเดี๋ยวจะไม่ทันพี่เขารีบกลับไปธุค่ะ
รับหลาน รับหลานจากโรงเรียน
ค่ะ
ห้า
มีอะไร
เจ็ดแปดเก้าสิบ11 12 13 14 15
มีเหรียญนมพร้าวหน้าอ้วนอยู่เหรียญ
อันนี้เท่าไหร่
15คูณ10
นะคะ
ดูไม่ได้ให้
10 บาทเหรอ
อ๋อ
มันมีเหรียญเดียวนะไอเหรียญเดียวส่วนใหญ่ผมก็จะเก็บ
ก็ นะตีราคาอย่าให้โหดเกินไปนะสงสารคนแก่
ไม่โหดอะครับมันชั่วโมงนี้มัน
ส่งไป
ร้านใหญ่มันซื้อที่7 บาทเองนะ
อืม
ครับเรียบร้อยใช่ไหมครับหมดแล้วนะ
อ่าหมดแล้วใช่ไหม
แล้วแค่ร้อย
เดี๋ยวอ้าวอันนี้เหรียญหนึ่ง อันนี้ให้เท่าไหร่โอ้อันนี้ชำรุดใช่อ่ะสองเหรียญอันนี้ปกไม่มีอะไร อันนี้
มันช้ำเกินนะป้า
ไม่มีอะไรเออเอาไหมเอาให้รักตีราคาเท่าไหร่เขาจะขายหรือไหม ตีราคาให้เขา
200 เนี่ยสามเหรียญ200
3 เหรียญ200ขายไหมไม่ขายเก็บ
ใช่ไหม
ไม่ขายเก็บ
กลับไปเลย <laughs> เพราะนี่ซื้อเอาไปก็ขายไม่ได้มันช้ำ
ไอ้นี่เหรียญนี่มันเหรียญยังใช้ได้อยู่หมุนน้อยได้ป่ะ
จะเก็บไหมล่ะเก็บก่อนก็ได้ค่ะ เก็บก่อนก็ได้ค่ะเก็บก่อนนะ
เอามาเพราะว่ามันมีแค่ไอ้นั่นเหรียญ2
อืม
บาท
ค่ะ
เหรียญ2 บาทมันก็มีอย่างนี้
ไม่ใช่ค่ะอันนี้เหรียญ10
อันนี้เหรียญ10 บาท
ก็รู้
บาทค่ะ
ก็เหรียญ2 บาทก็อย่างนี้
ค่ะ
แต่มันเป็นเนื้อนิกเกิล
ค่ะ
อันนี้มันเนื้อเงิน
ใช่
เนื้อเงิน
เงินแท้
ก็ถึงให้200 บาทไง ถึงได้ให้แพงไง
ให้ 200
ทั้งหมดอ่ะน่ะ
มันก็รวมไง
รวมทั้งหมดน่ะ200 บาท ทั้งหมดอ่ะน่ะ3 เหรียญนั่นน่ะ200 บาท
สองหรือสาม
สามสาม
300เหรอ300
อ่ะ300ก็ 3
อ่า
อืม
300เหรอ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11
300คูณหนึ่งเนาะ
12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 27
แล้ว ที่นี่
2 4 บาทคูณ27
หึ
4 บาทเหรียญละ4 บาทคูณ27 เหรียญ อันนี้มันเป็นต่างประเทศ
อ่ะ เอา อันนี้ยังไม่
29นี่อีกสอง
หึ
คูณ29 4 บาท 29
29
อันนี้อ่ะดูที่ของแท้ป่ะ
คูณ 29ไม่แท้
ดูยังไงมันไม่รู้นะเนี่ย
<laughs> มันไม่แท้
ก็มันไม่แท้ไง
ใช้เท่าไหร่500,000
ถ้าแท้ก็30 บาท
<laughs>
จริงๆรับแค่นั้นจริงๆ
ไม่500,000นะ
ไม่แท้ก็คือไม่เอา
อืม
ไม่
เอาไป
มันไม่
เอา
มันก็ขาย
แท้อะ
ก็ได้แต่เอาก็ได้
ได้เอาไปมันก็ขายได้
แลกหน้าเหรียญ
อืม
อ่ะคิดเงิน
อ่ะ นี่เอานี้
เดี๋ยวเอาคิดเหรียญก่อนอันนี้นอกรอบเดี๋ยวอ่ะอันนี้เดี๋ยวให้เขาดูอีกทีนึง อ่ะให้เขาคิดเงินจะได้เร็วเพราะว่ารู้สึกเขาจะมาเล่นกันแล้วล่ะ
เขาจะไปรับหลาน
อ๋อค่ะ
ให้กลับก่อนก็ไม่ได้
กลับก่อนก็ไม่ได้เพราะว่า
เออเดี๋ยว ใช่
เรากลับไม่ได้
อ่ะ
<laughs>
อีก
งั้นก็จบคลิปนี้ก่อนเพราะคลิปยาวไปแล้วเดี๋ยวจะยาวไปเดี๋ยวเริ่มคลิปใหม่โอเคนะคะสวัสดีค่ะ
เออ อืม